สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารวยนำโชค Channel ค่ะ คลิปนี้มาสรุปตัวเลขที่เข้าในงวดวันที่ สอง พฤษภาคม สองห้าหกหก เพื่อเป็นแนวทางในงวดต่อไปค่ะ ส่วนใบนี้อาแปะให้โชคเข้าเก้าหนึ่งบนค่ะ ต่อมาเลขแปดทิศเข้าหกห้าล่างค่ะ ต่อมาสายทหารเข้าวิ่งหนึ่งบนค่ะ ต่อมาอาจารย์หนุ่มเมืองพลานชัยเข้าเก้าหนึ่งบนค่ะ ต่อมาแอดพลอยเข้าหกห้าล่างค่ะ ส่วนใบนี้เข้าหนึ่งเก้าบนค่ะ ต่อมาแอดวิษณุเข้าหนึ่งเก้าบนค่ะ ต่อมาแอดไพวันเข้าหกห้าล่างและเก้าหนึ่งบนค่ะ ต่อมาชอช้างให้โชคเข้าหนึ่งเก้าบนค่ะ ต่อมาแอดเพนค่ะเข้าวิ่งเก้าบนและศูนย์บนค่ะ ต่อมาคนบ้านโคกเข้าหกห้าล่างค่ะ ต่อมาเจ๊ฟองเบียร์เข้าหกห้าล่างค่ะ ต่อมาเพชรกาเข้าหกห้าล่างค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ